สวัสดี หลังจากที่เราไปคุยกับครูมา ก็สภาพอาคารเรียนเป็นแบบนี้ แล้วก็ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเนาะไม่มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนื่องจากว่ามันใช้งานมา หลายปีทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ แบตเตอรี่มันใช้งานไม่ได้แล้ว มันยังใช้ได้ ไฟอยู่แค่ประมาณ 2-3 ดวงแล้วเปิดทีวีได้สักชั่วโมงหนึ่ง ไฟฟ้าก็จะหมดจากที่นี่นะครับ อาคารเรียนหลังคาเพิ่งได้ใหม่มานะครับ ที่นี่เมื่อไม่กี่วันนี้ เป็นสถานที่ เลือกตั้งแต่ไม่มีไฟฟ้า บรรยากาศ เป็นประมาณนี้ ก็จะเจอเด็กๆอันนี้เด็กๆก็กำลังมา ช่วยกันปรับปรุงอาคารนะครับ ที่นี่เผ่าปกากยอ
Semua yang dijadikan Tuhan, oh sungguh luar biasa. Bintang-bintang berkilauan menghiasi langit malam. Ku ingin.